วันนี้นะคะเนยได้รวบรวมนะคะหนังแล้วก็ซีรีส์ค่ะที่มีอยู่ใน Disney Plus นะคะของเจ้าหญิงภาคแยกมาฝากกันค่ะ คืนนี้ใครยังไม่รู้ว่าจะดูอะไรดี เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะ Tangled the Series ซีรีส์การผจญภัยของราพันเซล ยูจีนและเพื่อนที่จะต้องไปหาคำตอบ ก่อนที่เธอจะสวมมงกุฎเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรโคโรนา The Little Mermaid Ariel Beginning หนังความยาว 1 ชั่วโมงนิด ๆ ที่จะพาย้อนไปดูจุดเริ่มต้นว่าทำไม Ariel ถึงชอบเสียงดนตรี Olaf Frozen Adventure เหตุการณ์หลังจากเปิดประตูเมืองอย่างเป็นทางการในภาคแรก การผจญภัยของโอลาฟจะสนุกแค่ไหนต้องติดตามเรื่องนี้นะคะ Once Upon a Snowman อีกหนังสั้นที่แฟน Frozen ต้องตกหลุมรัก การผจญภัยของโอลาฟกับที่มาของตุ๊กตาหิมะตัวนี้จะเป็นยังไงต้องดูให้ได้ค่ะ Frozen Fever เมื่อเอลซ่าจะจัดงานวันเกิดให้อันนาน้องสาว แต่เอลซ่าเกิดไม่สบายขึ้นมาจะเกิดเรื่องอะไรวุ่นๆขึ้นต้องไปดูเรื่องนี้ค่ะ The Little Mermaid 2 Return to the Sea หลังจากแอเรียลแต่งงานเธอก็มีลูกสาวชื่อเมโลดี้ เรื่องวุ่นๆของลูกสาวคนนี้ก็เลยเกิดขึ้นจะสนุกแค่ไหนต้องตามดูค่ะ Disney The Little Mermaid สาวเงือกน้อยต้องไม่พลาดกับซีรีส์ภาคต่อของภาพยนตร์ที่เราหลงรัก จัดไปจุกๆ 3 ซีซั่น 30 ตอน Tangled Before Ever After หนังภาคต่อจากราพันเซลที่จะต้องสวมพิธีมงกุฎเป็นเจ้าหญิง และยูจีนที่วางแผนจะขอเธอแต่งงาน Tangled the Series Shortcut ซีรีส์แยกที่จะพูดถึงการผจญภัยของราพันเซล หลังจากถูกขังยาวนาน 18 ปี ต่อไป Tangled Ever After หนังสั้นที่จะพาไปดูงานแต่งงานสุดวุ่นวายของราพันเซล จะมันฮาแค่ไหนต้องติดตามนะคะ และเรื่องต่อไปก็คือมู่หลานภาค 2 ภาคต่อของมู่หลานที่กำลังจะเตรียมตัวแต่งงาน แต่ได้รับภารกิจสำคัญจากฮ่องเต้ ต้องไปดูเรื่องนี้กันนะคะ Cinderella Dream Come True หลังจากที่แต่งงานซินเดอเรลล่าก็พบว่าการเป็นเจ้าหญิงนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เธอฝันไปลุ้นกันค่ะ Cinderella A Twist in Time เมื่อซินเดอเรลล่ายังเจอแม่เลี้ยงใจร้ายมารังควาน เธอจะผ่านมันไปได้ไหมต้องติดตามเรื่องนี้ค่ะ Beauty and the Beast ตอน Belle Magical World เบลกับภารกิจเปลี่ยนปราสาทร้างให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เธอจะทำยังไงเราเอาใจช่วยไปพร้อมกันนะคะ เรื่องต่อไปก็คือ Beauty and the Beast นะคะ The Enchanted Christmas ตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับคริสต์มาสที่แสนเศร้า ต้องไปลุ้นให้ได้ค่ะว่าสาวเบลเนี่ยจะผ่านมันไปได้ไหม และเรื่องสุดท้าย Aladdin and the King of Thieves อลาดินกับจัสมินที่กำลังจะแต่งงาน แต่ถูกขัดขวางด้วยกลุ่มโจรในตำนาน แฟนอลาดินต้องไม่พลาดเรื่องนี้นะคะ และนี่คือ 16 หนังแล้วก็ซีรีส์ภาคแยกของเจ้าหญิงนะคะ ใครชอบเรื่องไหนมากที่สุด พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ